بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาปราณีและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการบ้านคนดีที่รักทุกท่านครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เราได้พูดคุยกันถึงเหตุและก็ปัจจัยที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนะพูดกันอยู่หลายช่วงตอนด้วยกันนะครับ ทางนี้ก็เนื่องจากว่า สาเหตุที่จะทำให้ ได้รับความสำเร็จได้รับชัยชนะเนี่ยมีอยู่มากมายทีเดียวเลยนะครับ ก็หวังว่าเราคงจะมีส่วนได้รับอัฟละห์ได้รับความสำเร็จได้รับชัยชนะ ไม่ไม่สาเหตุใดก็สาเหตุหนึ่งนะครับ แม้เราแม้ว่าเราจะไม่อาจ กระทำหรือปฏิบัติได้ครบ ทุกสาเหตุก็ตามก็ขอให้ได้อย่างน้อยสักหนึ่งสาเหตุเพื่อเราจะได้มีส่วนในคำว่าอัฟละฮะประสบความสำเร็จ นะครับ วันนี้เรามาดูอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ การยับยั้งนะครับ มือของเราหรือพฤติกรรมของเราจาก การเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ ฟิตนะห์ทั้งหลายสิ่งเรื่องสับสนวุ่นวายความเสียหายทั้งหลายเนี่ย เรายับยั้ง ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว นะครับอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้ ได้รับความอันฟาลาห์ได้รับความสำเร็จนะครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับเราทราบกันดีนะครับว่าฟิตนะห์ความสับสนวุ่นวายความเสียหายความพินาศเนี่ย ฟิตนะห์เนี่ยรังแต่จะสร้างความเสื่อมเสียสร้างความเสียหายให้กับทั้งบุคคลสภาพแวดล้อมแล้วก็ผืนแผ่นดินนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ศรัทธาเนี่ย ผู้ศรัทธาเนี่ยจะต้องมีสติมากพอที่จะไม่เข้าไปสนับสนุนไม่เข้าไปส่งเสริมไปยุ่งเกี่ยวหรือไปดำเนินการเอง นะครับ ฟิตนะห์นะครับเป็นสิ่งที่ ถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยก็คือความความวุ่นวายความเสียหายนะครับเนี่ยอย่างเช่นว่าเขาอยู่กันดีๆก็ไปก่อฟิตนะห์ไปก่อความวุ่นวาย ก่อความระส่ำระสายนะครับเอาเช่นเอาเรื่องเท็จเรื่องโกหก เอา หรือแม้กระทั่งข่าวปลอมข่าวปล่อยเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างความระส่ำระส่ำระสายสร้างความวุ่นวายในสังคมได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะต้องระมัดระวังนะครับผู้ศรัทธานี่จะต้องมีสติมากพออีมานของเขาจะต้องกล้าแกร่งพอที่จะยับยั้ง ตัวเขานะมือของเขาปากของเขาไม่ไปสนับสนุนไม่ไปส่งเสริมไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นฟิตนะห์ทั้งหลาย พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ในอดีตเนี่ยในหน้าประวัติศาสตร์เราพบว่ามีมีฟิตนะห์เกิดขึ้นในหมู่ คงคงในหมู่ซอฮาบะห์ที่ยังยังพอมีชีวิตอยู่อย่างเช่นในยุค อุมาวียะห์เนี่ย นะครับยุคอามาวียะห์ก็ ก็มีสิ่งที่เราพอจะคาดเดา พอจะเข้าใจได้ว่าเป็นเป็นฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นนะเช่นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในหมู่ซอฮาบะห์ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ มีอยู่เหมือนกัน นะครับถึงแม้ว่าความขัดแย้งในหมู่ซอฮาบะห์เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยท่านนบีแต่ว่าในตอนที่ท่านนบียังมียังมีชีวิตอยู่เนี่ยเหมือนกับว่ามีที่อ้างอิงมีที่กลับนะครับคือนั่นคือกลับไปสู่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และแล้ว การเหตุการณ์เรื่องราวที่จะ แต่เดิมนั้นมีแนวโน้มว่าจะนำไปสู่ความจากความเข้าใจไม่ตรงกันความแตกแยกทางความคิดอาจจะนำไปสู่ความความแตกแยกกันเลยเนี่ย ในยุคที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่เนี่ยก็ไม่เกิดการแตกแยกก็เพียงแต่ว่าความ แตกต่างทางด้านความคิดเห็นเท่านั้นเองแต่พอมาในยุคหลังในระยะหลังเนี่ยก็เริ่มมีความ ขัดแย้ง ก็เริ่มมาจากความแตกต่างทางด้านความคิดเห็นแล้วก็นำไปสู่ความขัดแย้งความแตกแยกกันนะครับทีนี้ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เคยพูดเอาไว้ เคยพูดเอาไว้นะครับถึงแม้ว่า ในยุคในในช่วงที่ท่านนบีมีชีวิตอยู่เนี่ย เรื่องราวอย่างนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ตาม นะครับแต่นบีก็เคยพูดเหมือนเป็นการปรามเป็นการ ป้องกันเอาไว้ไวลุลลิลอารบีมินชัรริน กอดกอดิกตะรบะอัฟละฮะมันกัฟฟะยะดะฮู ความวิบัติความหายนะเกิดขึ้นประสบแก่ คนอาหรับ อันเนื่องจากความ ความชัร จากความชัรจากความเลวร้ายที่มันขยับใกล้เข้ามาทุกที อย่างมากนะแท้จริงมันได้ใกล้เข้ามาแล้ว นะครับแล้วรอซูลก็พูดว่า ประสบความสำเร็จผู้ที่ยับยั้งมือของเขาไว้ มันกัฟฟะยะดะฮูผู้ที่ยับยั้งมือของเขา นั่นก็คือไม่เข้าไปสนับสนุนส่งเสริมให้ให้ชัรเนี่ยให้ความเลวร้ายหรือฟิตนะห์เนี่ยมันเกิดขึ้นหรือแพร่กระจายมากยิ่งขึ้น นะครับ เขายับยั้งไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริมหรือยิ่งร้ายไปกว่านั้นเข้าไปดำเนินการซะเอง นะครับอันนี้คือสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดบอกเอาไว้ก็คล้ายกับเป็นการ หรือเราจะเรียกว่าเป็นการทำนายว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น จะเกิดขึ้นในหมู่ประชาชาติอิสลามของเรา ดังนั้นคนที่หวังความสำเร็จหวังชัยชนะและเขาจะต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับเขาจะต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับ อัลลอฮฺอักบัรนั่นก็แสดงออกถึงว่าความสำเร็จที่ที่จะได้รับในมุมมองของอันอิสลามเนี่ย นอกเหนือจากสิ่งที่เราเรียกว่าความดีงามเช่นละหมาดถือศีลอดจ่ายซะกาตทำฮัจญ์อันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยสิ่งที่เป็นวาญิบสิ่งที่เป็นฟัรดูครบถ้วนเรียบร้อย สิ่งที่เป็นสุนนะห์ต่างๆพยายามเก็บมาทำปฏิบัติหมดเลย ก็ยังอยากจะบอกว่า ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ก็จากการที่เราช่วยกันสกัดกั้น ฟิตนะห์ความเลวร้ายความเสียหายเราช่วยกันสกัดกั้น เราอย่าไปสนับสนุนเราอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยว ก็จะมีส่วนช่วยทำให้เกิดความสำเร็จ เกิดชัยชนะได้ ไม่ว่าจะเป็นชัยชนะโดยส่วนตัวเราและที่สำคัญอย่างยิ่งชัยชนะของอุมมะห์ชัยชนะของประชาชาติ อย่าลืมนะครับว่าถ้าหากว่า หลายๆคนเนี่ยเข้าไป ไปดำเนินการไปกระทำฟิตนะห์หรือไปสนับสนุนฟิตนะห์ความสับสนวุ่นวายให้เกิดขึ้นในสังคมให้แพร่ให้แพร่กระจายมากขึ้นในสังคม ชัยชนะไม่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือความพ่ายแพ้และก็ความล้มเหลว ซึ่งผลร้ายของมันเนี่ยเราเองก็อาจจะมี ส่วนได้รับไปด้วยนะครับถึงแม้เราไม่ใช่ผู้ที่ดำเนินการผู้ที่กระทำเองก็ตามอย่าลืมนะครับว่าเมื่อความเลวร้ายเกิดขึ้นเมื่อบลาเมื่อภัยพิบัติเกิดขึ้นเนี่ย นะครับเราพบว่ามันจะไม่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเฉพาะคนที่ทำผิดทำบาปเพียงอย่างเดียวเท่านั้น อัลลอฮ์บอกกับพวกเราไว้แล้วในอัลกุรอานว่าวัตตะกูฟิตนะตัลลาตุซีบันนัลลซีนะซอละมูมินกุมคอศะ พวกท่านทั้งหลายจงกลัว ฟิตนะห์ นะความเลวร้าย หรือภัยพิบัติ ซึ่งมันจะไม่ประสบ มันจะไม่โดนแก่คนที่ซอเลมคนที่อธรรมเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นะครับเมื่อบลอเมื่อภัยพิบัติเมื่อความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยโดนกันอย่างทั่วหน้า นะครับโดนกันอย่างทั่วหน้าเลยนะครับถึงแม้ว่า เราเนี่ยจะเคร่งครัดครอบครัวเรานี่เคร่งครัดมากเลยอัลฮัมดุลิลละห์ นะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่ใส่ใจไม่สนใจต่อสังคมปล่อยให้ความเลวร้ายความชั่วลอยนวลอยู่ในสังคม เราไม่สกัดกั้นไม่ยับยั้ง เราทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เราทำเป็นไม่สนใจ เราทำเป็นไม่ไม่ใส่ใจเราบอกว่าไม่ใช่ลูกเราไม่ใช่ญาติพี่น้องของเรา ไม่ใช่บ้านของเรา เราไปทำเป็นไม่สนใจอย่าลืมนะครับว่าเมื่อบลอภัยพิบัติเกิดขึ้นความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ย อาจจะโดนกันทั่วหน้านะซึ่งเรื่องราวเหตุการณ์อย่างนี้ก็เคยเกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์มาแล้วในยุคสมัยก่อนๆก็เคยเกิดขึ้นอย่างนี้ ครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ สาเหตุ สาเหตุหนึ่งที่จะทำให้ ประสบความสำเร็จได้รับได้รับชัยชนะก็คือกัฟฟุลอาซาฟิลฟะตันฟิลฟิตัน ยับยั้งมือ นะครับในสถานการณ์ที่เกิด ฟิตนะห์เกิดความเลวร้ายเกิดความเสียหาย ในสังคมเรายับยั้งไม่ไปสนับสนุนและเขาไม่ไปดำเนินการเองหวังว่าสิ่งนี้เรื่องนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ได้รับความสำเร็จทำให้ได้รับความอัฟละห์ ความสำเร็จและก็ชัยชนะครับกับครั้งนี้ก็ขอจากลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์